ตีบทแตก ต่อ-ตรี-มาริโอ้ ทนายรูปหล่อบอกต่อด้วย เป็นอีกหนึ่งคาแรคเตอร์ที่น่าสนใจสำหรับบททนายความ เพราะต้องทำการบ้านอย่างหนักหน่วงสำหรับในปี 2024 สามหนุ่มขวัญใจแฟนๆ ก็ต้องมารับบทบาทสุดท้าทายในชีวิต จะมีใครกันบ้างตามไปดูพร้อมกัน เริ่มต้นที่คนแรกทนายภาวิน ในละคร สงครามสมรส นำแสดงโดยตรีภรภัทรที่ทั้งหล่อเล่นดีจนแฟนๆหลงรัก และยังมีทนายมาวิน ในละคร ในวันที่ฝนพร่างพรายนำแสดงโดยมาริโอ้เมาเร่อที่ปกป้องลูกความเมื่อถูกสามีทำร้ายร่างกายจนทัชใจใครหลายๆคน ปิดท้ายทนายวิชัยหรือคุณพระกับละคร1ในร้อยบทบาทโดยต่อธนภพที่พูดจาหนักแน่น แววตาเอาเรื่อง การแสดงเข้าถึง เรียกว่าทนายหล่อบอกต่อด้วย เล่นเก่ง ฝีไม้ลายมือสอบผ่านกันแบบสุดๆ เอาเป็นว่าชอบหรือหลงทนายคนไหนก็คอมเมนต์มาบอกเรากันได้เลยจ้า